นี่ฉันกำลังแต่งงานอยู่งั้นเหรอ
นาลี พี่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอคะ คุณ
มือหนึ่งคงได้เจอกันมือนั้นเฮาคงได้เจอสิรอวันที่พ่อเธอและฉันยังมั่นใจเชื่อในความฮักต่อให้โดนปานใด ให้คำว่าฮักนำทางเฮาไป จากนี้ โอ้ย โอ้ย คุณต่อยผมทำไมเนี่ย
นาย เขามาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง
นี่บ้านผม
นี่ อย่าบอกนะ ว่านาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิตไอ้วิปประสาทไอ้วิปริตไอ้โรคจิตทำอย่างนี้แกทำเหรอฮะไอ้บ้า
คุณฟังผมก่อน โอ๊ย เดี๋ยว ไม่ใช่โรคจิต
แกตายแกตายแน่เลยวันนี้แกเข้ามาได้ไงฮะ
เดี๋ยว ใจเย็นๆก่อน ฟังผมก่อนผมไม่ได้โรคจิตผมไม่โรคจิต
แซ่บบ่ปู
เข้มเข้มหวานหวานพอดี มา
คุณมีสติก่อนใจเย็นๆหยุด โอ๊ย
โอ้ย บักเดชท้องยังวะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ย
มึงซื้อห้องตามได้ยัง
บ่ได้ห้องตาม
มึงห้องอยู่เนี่ย
มันฮ้อนเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห ปูเนี่ยมัวแต่ชะเง้อดูหลานเนี่ยบทสนใจข่อยเลยโอ้ย
กูขอโทษ โอเคนะไปมากินกินกิน
โอ้โห
เฮ้ย งานเข้าแล้วไปไปบังมาเลย
โอ้ย
บักเด็ดเฮ้ย โอ้โห
ดังเงียบกันนี่ฮะ
ท่าทางที่รุนแรงวะกูห้าวกลับดีกว่าไปไปไป
ปูปูปู ปูช่วยด้วยปูช่วยด้วย
นี่มันอะไรกันนะคะ
เว้ยคุณเอามือออกจากหูผมก่อน และลงจากหลังผมด้วย เออ เออ เออ
ฉันอยู่ที่ไหนคะ
ก็ผมบอกแล้วไง วันนี้คือบ้านของผม
เอ่อ อันนี้บ้านวงคุณแค้นจ้ะ
นาลี
ยู
ไอเดช ไหวปะ
ไหวดิ ไม่ไหวตรงไหนอะ
เลือด
เลือด เลือด
เลือด อีกข้าง
เฮ้ยยูยู
ฮะ เลือด
เฮ้ย ยูฉันเปล่านะฉันไม่ทำนะแกฉันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่มันอะไรอ่ะแกฉันงงอ่ะฉันไม่เข้าใจอ่ะแกเลือด
มานี่เลยเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
มีเลือดด้วยอ่ะยูด้วยอ่ะ
เออ เออ
ไอเดชไอเดชไอ้เป็นจังไหนเนี่ยไอ้ไหวบ่ไอ้ไหวบ่
เลือดเอาไว้ แต่ไม่ไหวตรงเนี้ย
แปลงบ่ทันแล้วขออภัย
แปลงต่อเลย
ฝากเบิ่งไอ้ในเด้อ